ทลายแก๊งขอทานเขมรใช้เด็กเป็นเครื่องมือโกยรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท ตำรวจปคมนำกำลังบุกทลายแก๊งขอทานเขมร สามสิบเจ็ด คนรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท พลตำรวจเอกพัฒนพัฒนพงศ์ศรีพินเพราะผู้กำกับการ สอง บกปคม พลตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับสภ.บางละมุง พลตำรวจเอกธนพงศ์ โพธิ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พลตำรวจพลตำรวจโทพระเนียง พรหมมี รองผู้กำกับการ สอง บกปคม ปคม พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ปคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุง เจ้าหน้าที่สภ.เมืองพัทยา ส่วนที่กำลังกว่า ห้าสิบ นายบุกเข้าตรวจสอบ และจับกุมกลุ่มคนต่างด้าวตามหมายจับ ตามข้อหากระทำความผิด กระทำบังคับ ขู่เข็ญชักจูง ส่งเสริมยินยอม หรือกระทำด้วยประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อน หรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทาน หรือการกระทำผิดด้วยการกระทำประการใด อันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบจากเด็ก ได้ตัวกลุ่มคนต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชา ผู้ใหญ่ สิบเก้า คน เด็ก สิบแปด คน รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน เบื้องต้นได้ทำการเปิดเผยว่ากลุ่มขอทานเหล่านี้จะลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายตามช่องทางต่างๆ และจะอุ้มเด็กไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ มานั่งขอทานขอเศษเงินจากความสงสารจากของชาวบ้าน และท่องเที่ยวโดยรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อย่างไรก็ตามได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม และความมั่นคงของจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่บ้านพัก เด็กจังหวัดชลบุรีเพื่อทำการคัดแยกทำประวัติแต่ละบุคคล พร้อมตรวจหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างตัวผู้ใหญ่ที่อ้างเป็นพ่อแม่ ว่ามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ หากไม่มีก็จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ได้ ก็จะต้องทำการสืบสวน สอบสวนขยายผล แล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป ขอบคุณที่มาของข่าวจากสนุก ดอท คอม